สวัสดีครับรายการอาจารย์มานพพบปัญหาในครั้งนี้นะครับ ก็จะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังจากลูกค้าของเราท่านหนึ่งใช่ไหม
ค่ะ
คือลูกค้าของ Yellow เนี่ยมาจ้างทำบัญชี ซึ่งเป็นธุรกิจรับเหมาแห่งหนึ่งในกรุงเทพ แล้วก็มาเล่าให้ฟังถึงปัญหานะฮะที่เขาเนี่ยต้องไปเช่าออฟฟิศไปเช่าออฟฟิศใช่ไหม
ไปเช่าออฟฟิศค่ะ
ไปเช่าออฟฟิศแล้วยังไงต่อ
พอไปเช่าแล้วออฟฟิศนี้ก็ใช้งานยังไม่ได้ยังเป็นออฟฟิศไม่ได้
อ้าวทำไมอ่ะ
ยังไม่ถูกใจ
อ๋อยังไม่ถูกใจออฟฟิศที่ตัวเองต้องการทำธุรกิจอยู่
ใช่ค่ะ ใช่แต่ว่าเพื่อไปเช่าเพราะว่าสถานที่เนี่ยมันได้
อ่าแล้วไงต่อ สถานที่ได้นี่คืออะไรทำเล
เอ้ยไม่เขาเรียกว่าอะไรตำแหน่งที่ตั้ง
อ่าทำเลได้
ทำเลได้นะคะ
อ่า
ก็เลยก็เลยไปเช่าแต่เช่าแล้วเนี่ยยังเป็นออฟฟิศไม่ได้ต้องทำการปรับปรุงตกแต่งเพิ่มเติม
อืม ครับ
อือฮึเขาก็เลยทำสัญญาเช่าเสร็จเขาก็ไปซื้อวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างเนี่ยเพื่อมาทำการต่อเติมทำการปรับปรุงซ่อมแซมเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
เพื่อให้มันใช้งานได้
เพื่อให้เป็นออฟฟิศที่เขาต้องการ
ใช่
ซึ่งตอนแรกเนี่ยมันยังไม่ได้เป็นออฟฟิศที่เขาต้องการอ่าดังนั้นเงินที่เขาไปซื้ออุปกรณ์ต่างๆมาเพื่อทำให้เป็นออฟฟิศที่เขาต้องการเนี่ย
ใช่ค่ะ อืม
ใช้แวตได้ไหม
อืมประเด็นนะคะ
ประเด็น
คือสถานที่ตรงนี้อาคารไม่ใช่กรรมสิทธิ์ของกิจการ
ครับ
เป็นอาคารเช่า
ครับ
แล้วก็มามีการตกแต่งเพิ่มเติมต่อเติมนะคะ
ครับ
คำถามก็คือว่าภาษีซื้อที่เกิดจากการซื้อวัสดุก่อสร้างค่าแรงงานหรือค่าใช้จ่ายต่างๆที่มีภาษีมูลค่าเพิ่มหรือภาษีซื้อเข้ามาเนี่ยนะคะจะสามารถใช้สิทธิ์เอามาหักกับภาษีขายได้หรือไม่
ครับคำตอบคือ
ได้ค่ะ
คำตอบได้นะฮะภาษีซื้อที่เกิดจากการซื้ออุปกรณ์ต่างๆมาทำต่อเติมอาคารเนี่ย
อือหือ
ก็คือส่วนปรับปรุงอาคารที่เช่าเนี่ย
ใช่ค่ะ
ได้ภาษีซื้อเอาไปหักกับภาษีขายได้
อ่าภาษีซื้อเอามาหักกับภาษีขายได้นั่นหมายความจะเอามาหักกับภาษีขายได้ก็ต่อเมื่อเป็นอาคารที่เช่ามาสำหรับที่จะใช้ประกอบกิจการนะคะ
ครับ
เช่ามาสำหรับประกอบธุรกิจ
ครับ
ถึงจะใช้ได้แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ไม่ได้ทำภาษีซื้อที่เกิดจากการก่อสร้างไม่ได้เอามาเพื่อใช้ในการประกอบกิจการมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยนะ
อืม
มันจะมีมันจะมีข้อย่อย
มันต้องเกี่ยวข้องกับกิจการอ่ะ
เกี่ยวข้องแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้เอามาใช้เองไง
อ่าไม่ได้ใช้เองจะมายุ่งได้ไงมันก็แปลว่ามันไม่เกี่ยวกับกิจการไง
อ่า
เออมันมันต้องเกี่ยวกับกิจการ
คือว่าเป็นอาคารที่เอามาใช้เกี่ยวกับกิจการนะคะภาษีซื้อใช้ได้
อ่า ครับ
ค่ะเอามาหักภาษีขายได้เลยไม่ต้องห้ามนะคะ
อันนี้ขออ้างหน่อยขออ้างข้อหารือใช่ไหม
ค่ะ
ก็สามารถไปดูข้อหารือได้นะฮะที่กคศูนย์เจ็ดศูนย์สองทับพพานทับสามเจ็ดหกสี่
อืม
เป็นเรื่องของภาษีซื้อจากการต่อเติมอาคารเช่า
อืม
มันก็จะบอกรายละเอียดเลยว่าอาคารเช่าที่คุณต่อเติมเนี่ยภาษีซื้อใช้แวตได้
ค่ะอันนี้เราอ้างข้อหารือของกรมสรรพากรนะคะไม่ได้คิดเอง
ครับคราวนี้ต่อเติมแล้วเนี่ยมันก็ต้องมีการจ่ายค่าแรงงานให้กับคนที่มาทำการต่อเติม
อื มในการก่อสร้างอาคารเช่าเนี่ยนะคะหรือการต่อเติมอาคารเช่าเนี่ยมันไม่ได้มีเพียงแค่ว่าเป็นการซื้อวัสดุอุปกรณ์เข้ามาเท่านั้น
ครับ
ในบางทีเนี่ยมันก็จะมีการจ้างผู้รับเหมา มาทำการรับเหมาก่อสร้างอาคารเช่าของเราเนี่ยนะคะ
อ่า ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราเนี่ยที่ที่เป็นนิติบุคคลที่เป็นบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนเนี่ยนะคะ
ครับ
เราจ่ายเงินให้กับผู้รับเหมาเนี่ยต้องหักหน้าที่จ่ายหรือไม่คะอาจารย์
ก็ต้องหักถ้าเราเป็นนิติบุคคลและเราจ่ายเงินค่าบริการต่างๆเราซึ่งเป็นผู้จ่ายเงินมีหน้าที่หักหน้าที่จ่ายส่งให้กับสรรพากร
อืม ค่ะในอัตราร้อยละ
สามเปอร์เซ็นต์
สามเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นเวลาจะจ่ายเงินถ้าสมมติว่าคุณจะจ่ายเงินหนึ่งร้อยบาทคุณห้ามจ่ายหนึ่งร้อยบาทคุณต้องหักไว้สามเปอร์เซ็นต์นั่นก็คือสามบาท
ครับ
จ่ายเขาไปเพียงเก้าสิบเจ็ดบาทและนำสามบาทนี้นะคะส่งให้กับกรมสรรพากรภายในวันที่เจ็ดของเดือนถัดไป
อ่า ใช่ใช่
ค่ะ
อ่า คราวนี้ได้อุปกรณ์มาแล้ว ได้แรงงานมาทำแล้ว ก่อสร้างเสร็จแล้ว
อือหือ
คำถามของผมมีอยู่ว่า เมื่อมันก่อสร้างเสร็จเนี่ย ไอ้ส่วนที่เราต่อเติมอาคารเนี่ย เราเรียกว่าส่วนต่อเติมอาคารใช่ไหม
อ่าส่วนปรับปรุงส่วนต่อเติม
อ่า ส่วนปรับปรุงส่วนต่อเติมเนี่ย ในทางสรรพากรเนี่ยมองว่ามันคือมาตรา หกสิบห้า ตรีวงเล็บห้า รายจ่ายที่มีลักษณะเป็นการลงทุน
อือหือ ค่ะ
นะ ผมมองนะ ดังนั้นในทางภาษี อันนี้คือเรามุมเราพูดมุมภาษีนะฮะ
มุมภาษี
เราพูดในมุมภาษีเพราะเรากำลังพูดถึงเรื่องภาษีอยู่
ค่ะ
ถามว่าไอ้ส่วนพวกนี้เนี่ย ไอ้ส่วนต่อเติมอาคารเนี่ย สามารถเอามาคิดค่าเสื่อมราคาได้ไหม
ส่วนต่อเติมอาคารเนี่ยคือต้องมาคิดค่าเสื่อมราคาเราจะเอาทั้งก้อนที่เราจ่ายเงินไปไม่ว่าจะเป็นค่าแรงผู้รับเหมาค่าเอ่อซื้ออิฐหินปูนทรายค่าซื้อวัสดุก่อสร้างต่างๆเนี่ยเราจะเอามาเป็นค่าใช้จ่ายทั้งก้อนในปีที่เราก่อสร้างเลยเนี่ยไม่ได้
อ้าว แล้วยังไง
ให้เราเอาเงินก้อนเนี้ยเอามาคิดค่าเสื่อมราคาแล้วคิดตั้งแต่เมื่อไหร่คะอาจารย์คิดได้ทันทีเลยไหมเนี่ย
ก็คิดเมื่อมันพร้อมใช้งานแหละฮะ ในทางภาษีนะ อันนี้เราพูดในทางภาษี
ค่ะ
คิดค่าเสื่อมราคา เมื่อมันพร้อมใช้งาน
ก็คือเมื่อสร้างเสร็จแล้วคุณพร้อมที่จะใช้งานได้
ครับ เพราะเงินดังกล่าวไม่ว่าจะเป็นค่าอุปกรณ์ ค่าแรง ค่าจ้างต่างๆ เพื่อให้มันเป็นส่วนต่อเติมอาคารเนี่ย
อืม
มันถือราย มันถือว่าเป็นรายจ่ายที่มีลักษณะเป็นการลงทุน
อืม
เมื่อมันมีลักษณะเป็นการลงทุนแล้วสรรพากรก็ให้คำนวณค่าเสื่อมราคา ก็คือให้คิดค่าเสื่อมราคาเป็นค่าใช้จ่ายในการคำนวณภาษีเงินได้นิติผลได้
อืมจะเอาเงินทั้งก้อนเนี้ยมาเป็นค่าใช้จ่ายทั้งก้อนไม่ได้นะคะแต่ให้คิดค่าเสื่อมราคาแทนซึ่งค่าเสื่อมราคาก็ให้คิดตั้งแต่วันที่อาคารนั้นเริ่มใช้งานได้
อ่า ก็ ครับ ก็ให้คิดห้า เอ่อ ให้คิดห้าปี ก็คือปีละ
ห้าปี
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือในมุมภาษี ส่วนในมุมบัญชีจะไปคิดกี่ปีก็แล้วแต่ผู้บริหารของกิจการนั้น
อือหือ
นะฮะ แต่ในทางภาษีเนี่ยเขากำหนดไว้ตายตัวเลยว่า คือห้าปีหรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อปีนะคะ
อ่าครับ
ก็อ่าเมื่อกี้อาจารย์มโนพูดถึงในมุมบัญชีมุมบัญชีนี้จะคิดกี่ปีก็ได้ตามผู้บริหารเลยถ้าผู้บริหารบอกว่าให้คิดสิบปีก็คิดสิบปีได้เลย นะคะแต่ทางภาษีมีแค่ห้าปีเท่านั้น
ครับ
นะคะนี่คือมุมบัญชีทางภาษีแต่คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดผู้บริหารทางด้านของบัญชีเนี่ยผู้บริหารบอกว่าจะคิดห้าปีตามกรมสรรพากรก็ได้
ก็ได้ก็ดีไม่ต้องไปปรับทางบัญชีและทางภาษี
จะต้องไม่ต้องปรับ ใช่ค่ะ
อ่า โอเคคราวนี้แปลว่าสรุปแล้วมันเป็นลักษณะที่ ค่าใช้จ่ายที่มีลักษณะเป็นการลงทุนทำให้สินทรัพย์นั้นดีขึ้นก็คือได้ประโยชน์ใช้สอยมากขึ้นก็ต้องคิดค่าเสื่อมราคาได้
อือหือ
อ่านะฮะในทางภาษีห้าปีไป พอใช้งานผ่านไประยะเวลาหนึ่ง มีคำถามว่า จะเลิกใช้แล้วสมมุติว่าอาคารเช่าเนี่ย
เอาเอานี่เลยลูกค้าเราเนี่ย
เอาของจริงเลยแล้วกันก็คือไปเช่าเขาแล้วอยู่ๆเนี่ยเจ้าของบ้านที่ให้เช่าเนี่ยขึ้นราคา
คือราคาเพราะเห็นว่าบ้านมันสวย
เห็นว่าบ้านมันสวยเห็นว่าคุณประกอบธุรกิจแล้วดี
อืม
ก็เลยคิดว่าขึ้นราคายังไงคุณก็ไม่ย้ายออกหรอก
เพราะคุณทำบ้านไปแล้ว
เพราะทำบ้านไปแล้วคือแบบอันนี้เป็นข้อพึงระวังเลยนะ
เป็นสัญญาเป็นสัญญาปีต่อปีพอปีถัดมาขึ้นราคาเลย
เอาขึ้นราคาเลยเพราะเขาเห็นแล้วบ้านเขามีมูลค่าแล้ว
ขึ้นค่าเช่า
ใครกำลังทำธุรกิจอยู่แล้วไปเช่าบ้านพังๆแล้วไปทำให้ดีเนี่ยคุณต้องรู้เลยนะว่าเจ้าของบ้านมีสิทธิ์จะขึ้นคุณได้คุณต้องทำสัญญาระยะยาวหน่อยว่าไม่ให้ขึ้นค่าบ้านในช่วงกี่ปีกี่ปี ดังนั้นถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณจะไปปักหลักอยู่ที่นั่นนานๆเนี่ยถ้าเกิดเขาขึ้นราคาคุณคุณก็อาจจะต้องถอดใจเหมือนกับลูกค้ารายนี้ของคุณใช่ไหม
อือหือ
ที่ต้องการย้ายแล้ว
ย้ายสิคะเพราะว่าขึ้นมาเนี่ยจากสองหมื่นเป็นสามหมื่นห้าเลย
อ่าก็ไปทำบ้านให้เขาดีแล้วนี่เขาให้คุณออกแล้วเขาไปเอาให้คนอื่นมาเช่าเขายังได้ค่าเช่าแพงกว่าแล้ว
อืม อืมใช่ค่ะ
เขาคิดตรงนี้ไง
ใช่ค่ะ
ดังนั้นก็ต้องพึงระวัง
อืม
อ่ะคราวนี้ จะย้ายออกแล้วผลปรากฏใช้ไปกี่ปีเองสองปีได้ไหม
ใช้ใช้ไปสองปี
ใช้ไปสองปีจริงๆมันมีห้าปีถูกไหมฮะในทางภาษีเนี่ย
ทางภาษีบอกว่าให้คุณคิดค่าเสื่อมราคาห้าปี
ครับแต่ผลปรากฏว่าคุณอยู่มาสองปีแล้วเขาจะขึ้นค่าเช่าคุณและสัญญาปีต่อปี
อือหือ
คุณเลยจะต้องย้ายออกคำถามคือและไอ้มูลค่าของไอ้ส่วนต่อเติมอาคารที่คุณจ่ายเงินไปเนี่ยที่บอกว่าให้คิดห้าปีเฉลี่ยเฉลี่ยปีละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คุณคิดไปแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองเพราะคิดไปสองปี
อือหือ
มันยังเหลืออีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ยังไม่ได้คิดค่าเสื่อมราคาเพราะว่าไอ้ค่าเสื่อมราคามันเป็นตัวช่วยให้คุณเสียภาษีน้อยเพราะมันเป็นค่าใช้จ่าย
อืม ค่ะ อืม
คราวนี้คำถามก็คือเมื่อคุณจะย้ายออกแล้วเนี่ยไอ้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคุณจะมีสิทธิ์ได้ใช้สิทธิ์ไหม
ที่เหลือ ที่เหลือ
เออ เพราะจริงๆถ้าเกิดรออยู่อีกสามปีคุณก็ยังได้เป็นค่าใช้จ่ายอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ที่เหลือไง
อ่ะสมมุติว่า เอ่อคุณมันมีอยู่หนึ่งหนึ่งร้อยบาทใช่ไหมคะ
ไม่ต้องยกตัวอย่างหรอกเข้าใจสี่สิบคิดค่าเสื่อมมาแล้วเหลืออีกหกสิบเออหกสิบเนี่ยคุณคิดว่าจะทำไง
เอ่อ เหลือหกสิบบาท หกสิบบาทนี้จะตัดเป็นค่าใช้จ่ายทั้งจำนวนเลยได้ไหมในปีในเดือนที่ย้ายออกเพราะว่าเราไม่ได้ใช้งานมันแล้วใช่ไหมคะ
ใช่เออคำถามมันต้องเป็นอย่างนี้แหละ
อือหือ
อ่ะคำตอบเลย
คำตอบก็คือหกสิบเปอร์เซ็นต์หลังจากที่เราย้ายออกไปแล้วเนี่ยไอ้อีกหกสิบบาทเนี่ย จะตัดเป็นค่าใช้จ่ายทั้งหมดเลยอ่ะไม่ได้
สรรพากรไม่ยอมให้ตัดเป็นค่าใช้จ่ายนะฮะ
สรรพากรไม่ให้ยอมให้ตัดเป็นค่าใช้จ่ายทั้งก้อนไม่ได้
เพราะว่าถ้าเกิดคุณตัดเป็นค่าใช้จ่ายในปีที่คุณออกเลยคือสิ้นปีที่สองแล้วคุณออกไอ้หกสิบเปอร์เซ็นต์นี้มันจะกลายเป็นค่าใช้จ่ายในงบกำไรขาดทุนของคุณเนี่ยมีค่าใช้จ่ายเยอะ กำไรก็จะต่ำสรรพากรก็เลยไม่ยอมให้คุณตัดทีเดียวเลย หกสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นออกไป
อืมแล้วสรรพากรว่าไงคะ
สรรพากรบอกว่าถ้าเกิดจะตัดอยากจะเป็นค่าใช้จ่ายจริงๆต้องทำลาย ต้องแจ้งสรรพากร บอกสรรพากรว่าคุณจะทำลายตรงนี้เพราะคุณจะออกแล้ว
คุณจะต้องทุบ คุณจะต้องรื้อ
อ่า
คุณจะต้องทำลายมัน คุณถึงจะตัดเป็นค่าใช้จ่ายได้หกสิบบาทแต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้ทุบทิ้ง
ครับ
คุณไม่ได้ทำลาย
ครับ
จะตัดหกสิบบาทนี้เป็นค่าใช้จ่ายทั้งก้อนไม่ได้ คุณจะต้องคิดค่าเสื่อมราคาไปเรื่อยๆจนครบห้าปี
ก็สรุปก็คือสองปีที่คุณคิดค่าเสื่อมมาคุณได้แค่นั้นแหละฮะเพราะปีสิ้นปีที่สองคุณออกแล้ว
อืม
ถ้าเกิดคุณไม่ทำลายไม่แจ้งสรรพากรไปคุณก็จะเสียสิทธิ์ไอ้หกสิบเปอร์เซ็นต์ที่ไม่มีสิทธิ์เอามาเป็นค่าใช้จ่ายได้เลย
อืมสรรพากรให้คิดค่าเสื่อมราคาต่อ
ให้คิดค่าเสื่อมราคาต่อเออ
ก็คิดค่าเสื่อมราคาต่อไปอีก คุณจะตัดเอาทั้งก้อนหกสิบบาทมาเป็นค่าใช้จ่ายทั้งก้อนในปีที่คุณย้ายออกเลยไม่ได้
อ่าอ่าแล้วคุณแล้วคุณย้ายออกแล้วคุณยังมีมูลค่ามันอยู่อ่ะแล้วแต่ว่าคุณไม่มีสิทธิ์ได้ใช้มันแล้วนะย้ายออกแล้วอ่ะ
นั่นในทางภาษีค่ะอาจารย์
อ่าทางทาง นั่นคือทางภาษีหรือทางบัญชียังไง
ทางภาษีทางภาษีเรากำลังพูดถึงสรรพากรอยู่
อ่า
ส่วนทางบัญชีคุณจะตัดเป็นค่าใช้จ่ายหกสิบบาทในตอนเดือนที่คุณย้ายออกเลยอะได้
ก็ได้อ่ะ
ทางบัญชีก็ตัดได้เลย
ทางบัญชีได้อ่าทางบัญชีได้อ่ะทางภาษีไม่ให้เอาทางภาษีไม่ให้อ่ะไอไอส่วนไอส่วนปรับปรุงอาคารมันโชว์อยู่แล้วยังไงต่อล่ะคุณก็ทยอยคิดค่าเสื่อมราคาหลังจากคุณย้ายไปที่ใหม่คุณก็ยัง
แต่ทางภาษีไม่ให้ตัด ก็คิดค่าเสื่อมราคาต่อไปเรื่อย
ก็ให้คิดค่าเสื่อมราคาตัวนี้ต่อไปเรื่อยๆอีกสามปีทั้งๆที่คุณไม่ได้อยู่ที่นั่นแล้วแต่คุณต้องคิดค่าเสื่อมราคาตามหลักของสรรพากรมาตราหกสิบห้าทวีวงเล็บสอง
ๆค่ะ อืม อืม ใช่ค่ะ
อืม
คิดไปเรื่อยๆปีละยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อันนี้ อันนี้มีข้อหารืออ้างอิงไหม
มีค่ะมี
มีมีมีข้อหารืออ้างอิงนะฮะกรณีค่าเสื่อมราคาแล้วก็การยกเลิกส่วนส่วนต่อเติมอ่ะก็คือเราเลิกใช้อ่ะ
อ่าก็คือเราเลิกเลิกเลิกเช่าอะนะคะ
อ่าฮะก็ลองไปดูข้อหารือตรงนี้นะฮะที่กคศูนย์เจ็ดศูนย์หกทับหนึ่งหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด
อือฮึ
นะฮะก็จะมีเรื่องที่เราพูดเนี่ยให้ฟัง
ค่ะ อ้างอิงคำเอ่ออ้างอิงข้อหารือของกรมสรรพากรกรณีนี้เลยนะคะ
ครับ
เลิก เลิกเช่าละ
อืม
ค่าเสื่อมราคายังคิดไม่หมดจะทำยังไงดี
ก็ต้องทำลายแจ้งสรรพากรไปว่าจะทำลาย
ใช่ค่ะ
ก็จะสามารถตัดเป็นค่าใช้จ่ายได้ทั้งจำนวนในปีที่คุณออกเลย
อือฮึ
แต่ถ้าเกิดคุณไม่แจ้งคุณก็ต้องคิดค่าเสื่อมราคาต่อไปเรื่อยๆแม้จะยังไม่อยู่แล้วก็ตาม
อืม ห้ามตัดนะคะทางบัญชีตัดได้เลย
ห้ามตัด
ทางภาษีห้าม
อ่าโอเคจบนะแค่นี้
ค่ะ